สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นนะครับโหวันนี้ลงมาแต่วันแล้วครับ อันนี้อยู่ศาลพระวอแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับที่ทางถล่มเมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนนี้ผ่านอยู่ครับ ศาลพระวอครับศาลพระวอ โอ้โหรถรถเยอะอยู่ครับวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมง โหเมื่อคืนยังอยู่เลยเมื่อคืนก็คว่ำนี่มันคว่ำ ไม่มีใครเก็บเลย ป่วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เออเกียร์สามลงไม่ได้ ลงเกียร์สองครับ ใส่น้ำหนักมาเต็มพิกัดครับ ท้องฟ้าเหมือนจะครึ้มๆครับแต่ยังมีแดดอยู่ครับบรรยากาศตอนนี้กำลังน่าขี่มอเตอร์ไซค์เล่นครับนี่ รถก็ค่อนข้าง เยอะอยู่ครับ รถขาลงก็ไม่ค่อยมีครับ เนี่ยรถขาขึ้น รถบ้านรถบ้านครับ ผมต้องค่อยๆลงครับ เต็มน้ำหนัก โอ้ยรถโอ้โหนั่งเอานั่งเอาครับ รถตู้นั่งเอา ตัวโดนั่งเอา โอ้โหควันตั้งเลยครับโอ้โห รถเจาะครับรถเจาะ <laughs> โอ้โหรถข้างหลังผมหลายคันเลยครับ ทำไงได้ครับรถรถหนักนะ ใจเย็นใจเย็นยังไม่อยากปล่อย อันตรายครับ ข้างหน้านะครับที่ พื้นถล่มครับ อ๋อกำลังจะทำยังไง มันเป็นร่องน้ำครับเนี่ยครับร่องน้ำนะครับเห็นไหมครับ แล้วน้ำมันรั่วน้ำมันไหลลงมาในร่องนะครับแล้วไอ้ที่ร่องอ่ะ ไอ้ที่ที่ร่องน้ำนะครับมันมันแบบว่า ข้างล่างมันเป็นท่อครับท่อมันหลุดท่อมันน่าจะหลุดนะครับ พอท่อมันหลุดปุ๊บ คราวนี้มันก็ พอท่อหลุดปุ๊บก็เหมือนน้ำมันก็เซาะดินครับมันก็เซาะดินจากข้างล่างครับเนี่ยคนงานกำลังทำเนี่ย พอเปิดทางครับ นู่นครับยุบไปอย่างนั้นเลยครับ ไม่ยุบหนัวยุบเยอะเลยครับยุบไปแบบ โอ้ถล่มลงมาข้างล่างครับ แตกหักหมดแล้วครับ นี่หาคนมาโบก แมคโครสกัดครับ กำลังเปิดทางครับ อ๋อ ผมขอไปก่อนนะเนี่ยครับเปิดทางครับเปิดแบบให้สวนเลนแค่หน่อยเดียวครับ เดี๋ยวเปิดสวนเลนเยอะครับ แบบเปิดแค่เบี่ยงหน่อยเดียวครับ เบี่ยงเยอะรถมันติดครับ อย่างว่าครับรถบรรทุกนะครับขึ้นลงขึ้นลงลำบากครับบางทีก็ต้องช้าครับก็จะไวไม่ได้ครับ ก็เห็นใจกันครับ มันเกิดเหตุมาแล้วครับ เราก็ต้องไป ไปตามนี้ก่อน ช้าก็ช้านิดเดียวครับไม่ไม่แบบไม่เปลืองเวลาสักสักขนาดไหนแล้วครับ นิดหน่อยครับประมาณ นาทีสองนาทีไม่ช่วยให้ชีวิตเราแบบเร็วขึ้นหรอกครับ ตามหลังนี่ครับอย่าอย่าแบบอย่าแซงอย่าอะไรเลยครับ นิดเดียวครับ แบบว่าขับรถเล็กก็บางทีแบบใจร้อนเนี่ยอยากจะแซงอ่ะรู้ว่ารถกำลังรถตัวเองเหลือแซงได้ครับ ไม่ได้ดราม่าครับ ก็เป็นห่วงครับเป็นห่วงเป็นห่วงว่าแซงขึ้นมาแล้วจะเจอรถ เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ เอ้ยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันตรายนะครับ <laughs> ผมจะพูดไม่จบเลย มันอันตรายครับบางทีแบบรถสวนมาบางทีเขารถหนักครับบางทีเบรกไม่อยู่นะครับมันจะหาว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่เบรกเลยอะไม่เบรกให้เลยอะโอ้โห กดเต็มที่แล้วมันไม่อยู่หรอกครับ เบรกรถใหญ่ครับ รถใหญ่กับรถเล็กมันแตกต่างกันครับ เบรกไม่อยู่จริงๆครับ ไม่ใช่แบบเบรกจึ๊กแล้วอยู่เลยต้องใช้ระยะเบรกประมาณสัก สองเสาลายอะ ถึงจะอยู่ครับสองเสาลายสามเสาลายถ้าความเร็วประมาณสี่สิบอะ จะให้อยู่เลยจึ๊กนี่โอ้โหเป็นไปไม่ได้ครับ ไม่อยู่ยาก แต่รถเปล่าก็ยังไม่อยู่เลยครับรถเปล่าก็ รถไม่มีของก็หนักห้าตันนะครับแต่มันก็ลื่นครับ ล้อมันก็ฟรีครับ ไม่เหมือนรถเล็กครับรถเล็กจึ๊กอยู่เลยครับ ใช้ระยะเบรกหน่อยเดียวครับ บอกเลยมายังพูดไม่จบเลยอ่ะแซงเลยอ่ะโอ้โหแซงมันอันตรายครับ นิดเดียวครับมันไม่ใช่แบบ มันไม่เสียเวลาสักเท่าไหร่หรอกครับมันไม่ใช่ ผมว่านะนิดเดียวครับนิดเดียวไม่เสียเวลาสักขนาดไหนหรอก แซงนี่อันตรายนี่เกิดอุบัติเหตุมาไม่คุ้มนะครับ เสียเวลาไปนี่ไม่คุ้มเลย ถ้าเกิดอุบัติเหตุมานี่ไม่คุ้มเลย ตรงนี้ก็ ดินสไลด์ครับ โอ้โห ทางเบี่ยงโคตรเยอะเลยอะ ทางเบี่ยงก็เยอะเอาเรื่องครับ นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับตรง ดินตรงนี้ครับ เขาก็กำลังขุดเหมือนกันครับกำลังลอกครับ ตรงนู้นก็อีกอย่างตรงนี้ก็อีกอย่าง มีดินสไลด์ลงมาครับจริงๆอะตอนแรกอะมันยังไม่สไลด์ลงมาหรอกครับแต่มันเหมือนแบบว่า มันจะแบบจะพังลงมาแล้วครับ ตอนที่ปิดถนนนี่ยังไม่พังลงมาครับ พอปิดถนนได้สักพักหนึ่งก็รู้ว่าเป็นจะเป็นหน้าฝนแล้วครับ ยังไงมันก็ต้องพังก็เลย เขาก็เลยรื้อทำครับ นะครับตอนแรกก็รื้อตอนนี้ทำนะครับ เอา โปะเอาปูนยิงครับ ครับยิงปูนขึ้นไปอ่ะ ยิงปูนปิดเนื้อหน้าดินครับ ให้ ให้ดินไม่อุ้มน้ำแล้วก็มันจะไม่ชื้นแล้วก็มันจะไม่สไลด์ลงมาครับ บรรยากาศก็ เป็นตาครึ้มๆ โอ้โหทางเบี่ยงครับ ค่อยๆไปครับออกแต่วันขนาดนี้กว่าจะถึงโนนกา วันนี้เจอกัน มหาชัยครับ ไปลงของมหาชัยครับครับ ก็เดินทางกันยาวเลย ไม่รู้จะไปรอที่ไหนจะไป ลงหรือจะไป จะไปถึงเลยครับ โอ้ยางยาง ยางรั่วครับ อ๋อ เอ้ยเอ้ยผมกำลังจะแซงเลย เขาเสือกปล่อย ไม่ <laughs> เป็นไรครับไม่เป็นไร กะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ให้ดูตรงตอนไอ้ตรงที่ถ่ายเมื่อคืนนี้ครับ ให้ดูว่ามันมันพังขนาดไหนอะไรยังไงครับแล้วก็มีทางเบี่ยงกี่ทางสองทางติดกันครับ กะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อให้ผมเป็นมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม อ่าก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ ดินสไลด์ <laughs> มีอีกดินสไลด์อีก <laughs> ตั้งเอา มากั้น อืมรถผมเลอะหมด โอเค ขอบคุณครับ